สวัสดีครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนเรื่อง การบางคนเนี่ยใช้รถรุ่นนี้ก็คืออันนี้เป็นรถของบูมนะครับ ก็ บูมเนี่ยก็จะมี เป็นเกียร์ที่แบบว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ช้าเกียร์เร็วได้นะครับ แต่ว่าสมมติถ้าเกิดว่า เวลาเราเล่นเนี่ยเราขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์หรือว่ากรณีที่แบบ servo ที่เขาให้มาเนี่ยเสียนะครับ ก็จะมีวิธีว่า ให้ใช้ไปก่อนหรือแบบว่าสำหรับคนที่ servo เสีย รอ servo อยู่ยังไม่มาเนี่ยก็ มีวิธีที่จะทำให้รถวิ่งได้นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ให้ให้ช่างนู้แนะนำนะครับว่าทำไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอายกกล้องมาถ่ายใกล้ๆดีกว่า ครับว่าวิธีการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับในการเข้าเกียร์นะครับ
ล็อกเกียร์ อ่า สำหรับอยากเล่นแต่ว่า servo ตัวเล็กยังไม่มีของครับ
ครับ
ก็คือการ ดันแกนตัวเนี้ย ตอนเนี้ยรถเราไม่สามารถล็อกเกียร์ได้ละ เล่นไม่ได้ละ
เออ
เราก็ หมุนล้อดูเสร็จแล้วปุ๊บเราก็
อ๋อคืออันนี้เป็นเกียร์ว่างใช่ไหม
อ่าเกียร์ว่างก่อนเลย เราเล่นไม่ได้แล้วกดยังไงก็ไม่ไป
ล้อหมุนได้แต่ว่าไม่เดินเออไม่มีแรงวิ่ง
ใช่ครับ อ่า เราก็ดันตัวนี้เข้าไปสุด เพื่อที่จะให้เป็นเกียร์สอง
อ่า
ถ้าเราอยากเล่นเกียร์สองมีแรงวิ่งเร็ว
อ๋อคืออันนี้ดันเข้าไปให้สุดเลย
อ่า ดันเข้าไปสุด
แล้วก็เอา cable tie เนี่ยว่ามัดหรือว่าเอาลวดมัดก็ได้
อ่าก็คือถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้แกะแกนหรือแกะ servo ก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลย
อืม อ่า
ก็คือเอา cable tie รัดกับตัวยึดขาเกียร์กับตัวแขนชักได้เลยครับ อยู่
อ่าฮะ
แน่นอนเล่นได้เลย
อ่า
แต่ถ้าต้องการเกียร์ช้าเกียร์หนึ่ง
อ่า อ่า
เราดันไปข้างหลัง
อ่า
อ่าทีนี้
ให้ให้ตัวก้านเนี่ย
อ่า ยืดออกจนสุดเลย
ยืดออกมาให้สุดเลย
ปึ๊บมันก็จะเป็นเกียร์หนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็
ก็ขึ้นจะช้า
อ่า เราก็เอา cable tie เส้นยาวหน่อยรัดตรงนี้
อ่า
ไปถึงตัวถาดรัดแบตก็จะได้เกียร์หนึ่งเลย
อ่า อ่า
แค่นั้นเองครับ
ให้เป็นเกียร์ช้าอ่า
ง่ายๆ แล้วก็ trick เล็กๆ ถ้าเกิดว่า servo ตัวนี้เสีย
ครับ
ให้แกะสายที่ใช้งานออก
อ่า
แกะออกได้เลย เพราะว่ามันจะไม่ต้องเอาไฟไปช็อตเพิ่ม
อืม
ถ้าเกิดมันย้อนเข้า receive ก็คือ receive จะพังด้วย
อ๋อ
ครับประมาณนี้
คือถ้าเกิด servo เจ๊งก็ถอดสาย
ใช่ถอดสาย Channel สามทิ้งได้เลย
servo ซะ อ่าแล้วก็จะดึงอะไรตรงนี้ยังไงก็ตามที่ที่บอก
ใช่เราเราไม่ได้ใช้งานไม่ได้จ่ายไฟอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีปัญหากับ speed หรือ receive อะไรภายหลังไม่มีไฟย้อน
อ๋อ หมด
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ